AI จะเหลารีวิว POCO C65 หน้าจอ 90 Hz กล้องหลัง AI ชัดสุด 50 MP แบตใหญ่พร้อมชาร์จเร็ว โดยประภัสสร อมรประสิทธิ์ โดยศิรภพ ผิวทอง POCO C65 สมาร์ทโฟนใหม่ในราคาเป็นมิตร สเปคครบเครื่องแบบแรงเกิดราคา อัปเกรดหน้าจอดีขึ้นความกว้าง 6.74 นิ้วกับอัตรารีเฟรช 90 Hz ใช้โปรเซสเซอร์อันทรงพลัง กล้อง 3 ตัวที่คมชัดสูงสุด 50 MP พร้อมระบบ AI และแบตเตอรี่ 5,000 mAh ชาร์จเร็ว มีอายุการใช้งานยาวนาน
จุดเด่นน่าสนใจ Special and Features
จอแสดงผล 90 Hz ขนาด 6.74 นิ้วอันลื่นไหล POCO C65 นับเป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นที่มาพร้อมจอขนาดใหญ่ 6.74 นิ้ว และได้รับการอัปเกรดจากรุ่นก่อนด้วยอัตรารีเฟรช 90 Hz ทำให้การแสดงผลลื่นไหลขึ้น สามารถรับชมวิดีโอและภาพยนตร์ได้อย่างเต็มอรรถรส หน้าจอ LCD ของ POCO C65 มีความสว่างชัดเจนดี สีสันสดสวย และมีคุณสมบัติ DC Dimming ที่ช่วยปกป้องสายตาจากความล้าด้วยแสงสีฟ้าต่ำ ได้การรับรองจาก TUV Rheinland ส่วนการตอบสนองต่อการสัมผัสเร็วและแม่นยำดี ทัชง่าย เล่นเกมไม่ดีเลย์ ชิปเซ็ต MediaTek Helio G85 พื้นที่จัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ POCO C65 ใช้ขุมพลัง MediaTek Helio G85 เป็นโปรเซสเซอร์ประสิทธิภาพสูงแบบ Octa Core ความเร็ว CPU สูงถึง 20 GH พร้อมแรมความจุ 8GB ฟีเจอร์สร้างแรมเสมือนสูงสุด 8GB ทำให้การประมวลผลรวดเร็วด้วยแรมสูงสุด 16GB และรองรับพื้นที่เก็บข้อมูลที่ขยายได้สูงสุดอีก 1TB สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหล ให้การประมวลผลที่รวดเร็ว เปิดแอปพลิเคชันต่างๆ ค้างไว้ได้เยอะแบบไม่มีความหน่วง ยังคงเปิดและปิด หรือสลับการใช้แต่ละแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็ว ไม่พบการกระตุก อีกทั้งยังเก็บไฟล์ทั้งภาพ วิดีโอ และเอกสารได้เยอะ โดยไม่ต้องโอนถ่ายข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์บ่อยๆ แบตใหญ่ ชาร์จเร็ว 18W POCO C65 แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ด้วยความจุ 5000 mAh รองรับการชาร์จเร็ว 18W จากการทดสอบการใช้งานตลอดทั้งวันแบบพื้นฐานอย่างเล่นโซเชียลถ่ายรูปและเล่นเกม พบว่าแบตเตอรี่ยังเหลือเพียงพอที่จะนำมาชาร์จต่อที่บ้านได้แบบเหลือๆ สำหรับการชาร์จนั้นใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆ ในชาร์จแบตเตอรี่จาก 3 100% ผ่านอะแดปเตอร์ 10W และสายชาร์จ Type A to C ที่ให้มาในกล่อง นอกจากนี้ POCO C65 ยังมีโหมดประหยัดแบตเตอรี่ที่ช่วยจัดการกับพลังงานให้เหลือใช้อย่างเพียงพอและเหมาะสมในกรณีที่แบตเตอรี่เหลือน้อยมาก และยังไม่สามารถหาที่ชาร์จได้ในขณะนั้น กล้องถ่ายภาพสำหรับกล้องหลังของ POCO C65 ติดตั้งมาให้ด้วยกัน 3 ตัวสามารถถ่ายภาพได้ด้วยความละเอียดสูงสุด 50 ล้านพิกเซล ภาพที่ได้มีคมชัดเป็นพิเศษ พร้อมฟิลเตอร์ฟิล์ม 10 ตัวให้เลือกปรับได้ตามความต้องการ ซึ่งสเปคกล้องหลังและกล้องหน้าของ POCO C65 มีดังนี้ กล้องหลัง 3 เลนส์ประกอบด้วย กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.8 มีระบบจับโฟกัสประกอบด้วยชุดเลนส์ 5 ชิ้น กล้อง 2 เลนส์แมคโครความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.4 กล้อง 3 Auxiliary Lens กล้องเสริมเลนส์ AI กล้องหลังรองรับการบันทึกวิดีโอความละเอียดระดับ Full HD ที่ 30 เฟรมต่อวินาที และ Slow Motion 120 เฟรมต่อวินาที กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.0 โหมดถ่ายภาพบุคคล POCO C65 สามารถถ่ายภาพบุคคลแบบหน้าชัดหลังเบลอได้สวยงาม ใช้การอัลกอริทึม AI Portrait มาช่วยจับโฟกัสของตัวแบบได้รวดเร็ว พร้อมกับเบลอฉากหลังจากการปรับระยะโฟกัสได้ตั้งแต่ f1 0 f16 f ความน้อยเบลอมาก f มากความเบลอน้อย ทำให้ได้ความชัดลึกและมิติของภาพได้ตามความต้องการ ดูเนียนเป็นธรรมชาติมากขึ้น โหมดถ่ายภาพมาโคร สามารถถ่ายภาพระยะ 3-7 เซนติเมตร เพื่อขยายให้เห็นรายละเอียดเล็กๆ ได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งต้องเข้าไปที่การตั้งค่าด้านบนด้วยการลากนิ้วลงมา และเปิดโหมดถ่ายภาพมาโคร รูปดอกทิวลิป โหมดถ่ายภาพกลางคืน ใช้ในการถ่ายภาพในเวลากลางคืนให้มีความสว่างมากขึ้น ด้วยซอฟต์แวร์ AI ที่ปรับภาพให้สวยกว่าเดิม ปรับความสว่างของภาพให้ดีขึ้น ภาพที่ออกมาอยู่ในระดับดี ไม่เบลอ และไม่เกิดจุดรบกวนในภาพ รูปลักษณ์ภายนอกลุค ดีไซน์ แม้ว่า POCO C65 จะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ แต่ตัวเครื่องกลับมีความบาง และน้ำหนักที่กำลังถือใช้งานได้พอดี โดยมีขนาด 168 x 78 x 8.09 มิลลิเมตร น้ำหนัก 192 กรัม โดยมีทั้งหมด 3 เฉดสีได้แก่สีฟ้า สีม่วง และสีดำ เครื่องรีวิว หน้าจอแสดงผล LCD ขนาด 6.74 นิ้วความละเอียด HD 1600 x 720 พิกเซล มีอัตรา refresh 90 Hz ให้ความสว่างสูงสุด 600 nits มีโหมดกลางแจ้งและโหมดอ่านหนังสือ และโหมดถนอมสายตาที่ลดแสงสีฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้การรับรองจาก TUV Rheinland ส่วนบนของหน้าจอ POCO C65 มีเลนส์กล้องหน้าเซลฟี่ อยู่ตรงกลางหน้าจอความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f20 เหนือขึ้นไปเป็นลำโพงเสียง สำหรับส่วนล่างของจอเป็นการนำทางแบบซอฟต์แวร์ที่ปรับการตั้งค่าได้ ตัวเครื่องด้านบนเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตร ขอบตัวเครื่องด้านซ้ายมีช่องใส่ซิมการ์ดแบบ 3 ช่องสามารถใส่แนโนซิมได้ 2 ซิมการ์ด พร้อมช่องใส่ microSD การ์ดสูงสุด 1 TB อีกจำนวน 1 ช่อง ด้านขวาตัวเครื่อง POCO C65 มีปุ่มเพิ่มเสียงลดระดับเสียง ถัดลงมาเป็นปุ่ม Power สำหรับล็อกปลดล็อกเปิดปิดเครื่อง นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมืออีกด้วย ขอบตัวเครื่อง POCO C65 ด้านล่างมีลำโพงเสียงไมค์สนทนาและช่องสายชาร์จ USB Type C ที่อยู่ตรงกลาง ด้านหลังตัวเครื่อง POCO C65 มีส่วนของกล้องถ่ายที่เป็นกระจก มีความเงา สร้างความโดดเด่นให้กับกล้อง มีเลนส์กล้องทั้งหมด 3 เลนส์ประกอบไปด้วยกล้องหลักความละเอียด 50 MP กล้องแมคโครความละเอียด 2 MP และกล้องเสริมเลนส์ AI พร้อมไฟแฟลชด้านข้างกับโลโก้ POCO ที่สกรีนไว้ด้วยฝาหลังมีสัมผัสเรียบ เล่นเอฟเฟกต์ประกายระยิบระยับเหมือน glitter ทั้งยังปกป้องการเกิดรอยนิ้วมือได้อย่างดี
Menu function menu and function.
สเปคพื้นฐานของ POCO C65 ขนาดตัวเครื่อง 168x78x8 09 มิลลิเมตร น้ำหนัก 192 กรัม หน้าจอแสดงผล IPS LCD กว้าง 6.74 นิ้วความละเอียด 1600x720 พิกเซล อัตรา Refresh Rate สูงสุด 90 Hz ปรับความสว่างได้สูงสุด 600 nits ชิปเซ็ต MediaTek Helio G85 ขนาด 12 นาโนเมตร
Dash RAM 6 GB /8 GB LPDDR4X Dash ROM 128 GB /256 GB BAP eMMC 5.1 PERM microSD card ได้สูงสุด 1 TB.
ระบบปฏิบัติการ 14 สำหรับ POCO กล้องหลัง 3 เลนส์พร้อมไฟแฟลชเลดกล้องหลักความละเอียด 50 MP รูรับแสง f1.8 กล้องแมคโครความละเอียด 2 MP รูรับแสง f24
Dash กล้อง auxiliary lens.
กล้องหน้าความละเอียด 8 MP รูรับแสง f20 เครือข่าย 4G LTE 3G 2G สนับสนุน Nano SIM 2 ช่อง การเชื่อมต่อ Wi-Fi 2 เศษ4ส่วน5 GHz Bluetooth 5.3 NFC ช่องเสียบหูฟัง 35 mm พอร์ต USB Type C ระบบความปลอดภัยไบโอเมตริก สแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม Power สแกนใบหน้า แบตเตอรี่ ความจุ 5000 mAh รองรับชาร์จเร็ว 18W หน่วยประมวลผล POCO C65 มาพร้อมโปรเซสเซอร์ MediaTek Helio G85 Octa Core ความเร็ว CPU สูงถึง 2.0 GHz มีฟีเจอร์สร้างแรมเสมือนลำดับตั้งแต่ 4GB 6GB สูงสุด 8GB ทำให้การประมวลผลรวดเร็วด้วยแรมรวมสูงสุด 16GB ใช้งานได้อย่างลื่นไหล ปรับแต่งได้หลากหลายตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วยระบบปฏิบัติการ หน้าจอหลักและหน้าเมนูการใช้งาน การแสดงผล POCO C65 สามารถปรับค่าการแสดงผลได้ตามความต้องการ ตั้งแต่ความสว่างของหน้าจอ ความสดของสี รวมถึงอุณหภูมิของสีหน้าจอ หรือในสายที่รักการอ่าน ก็มีโหมดการอ่าน ซึ่งจะปรับหน้าจอให้เป็นโทนที่อบอุ่นขึ้นคล้ายหน้ากระดาษ ลดความเมื่อยล้าของดวงตาได้ดีขึ้น ราคาวางจำหน่าย POCO C65 มาใน 3 สีให้เลือกได้แก่ Black Blue และ Purple โดยวางจำหน่ายในประเทศไทย 2 รุ่นความจุได้แก่รุ่นความจุ 6GB จะ 128GB และ 8GB 256GB พิเศษเป็นเจ้าของ POCO C65 ก่อนใคร โดยลูกค้าที่สั่งซื้อ POCO C65 ล่วงหน้าในระหว่างวันที่ 11-17 พฤศจิกายน 2566 สามารถซื้อ POCO C65 รุ่นความจุ 6GB จะ 128GB ในราคาพิเศษเพียง 3,299 บาท จากราคาปกติ 3,799 บาท ที่ช่องทางการจัดจำหน่าย Shopee เท่านั้น สามารถซื้อ POCO C65 รุ่นความจุ 8GB 256GB ในราคาพิเศษเพียง 3,999 บาท จากราคาปกติ 4,799 บาท ที่ช่องทางการจัดจำหน่าย Lazada เท่านั้น POCO C65 จะวางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 บนช่องทางการจัดจำหน่ายทาง Shopee และ Lazada ที่มา cmphone.com
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ